สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมบ๊อบ VAC ในวันนี้เราก็จะมีรองเท้า Air Jordan ที่ทำออกมาเพื่อเฉลิมฉลองให้กับเดือนแห่ง Air Max หรือ Air Max Day สำหรับปี สองพันยี่สิบ ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟน Air Max พอเห็นกล่องนี้แล้วเนี่ยน่าจะนึกถึงสีสุดคลาสสิกอย่างสี neon ที่เป็นสี โอ จี ของ Air Max เก้าสิบห้า Nike ในเดือนนี้เขาได้ทำ Jordan เนี่ยออกมาในสีของ Air Max เก้าสิบห้า ที่เป็น neon เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะสวยแค่ไหน อุ้ย โอ้โห คือต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่ชอบพวกสี monotone หรือสีเทาเนี่ย น่าจะชอบเวอร์ชันนี้มากๆ คือก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าสีทั้งหมดเนี่ยจะมีโค้ดสีว่า neon ซึ่งสี neon เนี่ยมันเป็นสี โอ จี ของ Air Max เก้าสิบห้า สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่คุ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอารูปมา insert ให้ดูนะครับว่า Air Max เก้าสิบห้า สี neon เนี่ยคือสีอะไรเพื่อนๆหลายๆคนที่เห็นแล้วเนี่ยน่าจะร้องอ๋อ เหตุผลที่ทาง Nike ได้ออก Jordan สี่ X เอ่อ Air Max เก้าสิบห้า Neon เนี่ยเพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของ Air Max Day ที่เป็นการเฉลิมฉลองเอ่อวัน Air Max นั่นเอง ซึ่งในปีนี้เนี่ยทาง Nike ก็ออก Air Max มาหลายรุ่นหลายตัวมาก แต่ว่าสำหรับ Jordan เนี่ยนี่ถือว่าเป็นการทำสีพิเศษออกมา ซึ่งเราไม่เคยเห็น Jordan สี่ ในรูปแบบสีของ neon มาก่อนนะซึ่งเอกลักษณ์ของสี neon เนี่ยมันคือการเล่นเฉดสีเทาที่ใช้เป็นวัสดุเป็นพวกหนังกลับแล้วก็ nubuck แล้วก็แน่นอนว่ามีการใช้สี neon ที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสง neon เข้ามาแซมตามจุดต่างๆของตัวรองเท้าด้วย แล้วก็แน่นอนว่าตรงถุงแอร์หรือ Air Max Back ตรงนี้เนี่ยข้างในก็จะเป็นสีเขียว neon และที่สำคัญไปกว่านั้น เขายังได้เอาเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของรองเท้า Air Max เก้าสิบห้า นั่นก็คือความเป็น สาม เอ็ม ที่เวลาเราถ่ายแฟลชแล้วเนี่ยมันจะสะท้อนแสง ซึ่งตรงนี้ด้านหลังทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นวัสดุ สาม เอ็ม ด้วย แล้วก็แน่นอนว่าเอาใจคอจอแดนนะครับรุ่นรุ่นคลาสสิกเนี่ยก็คือเปลี่ยนโลโก้ตรงนี้เนี่ยเป็น Nike Air แทนที่จะเป็นโลโก้ Jumpman ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่า Flight เหมือนเดิม แต่ว่าจะมีการ split หรือผ่าครึ่งของตัวโลโก้ให้มันมีโทนที่เป็น neon กับโทนที่เป็นสีธรรมดา หลักๆแล้วเนี่ยคือรุ่นนี้เนี่ยพอเห็น first impression ตอนแรกเนี่ยก็จะรู้สึกเห็นได้รู้สึกว่าเป็นเหมือนของ Cloud Jordan สี่ Cloud ที่เป็นแบบสีเทา monotone ล้วนๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีรุ่นนั้นแต่อยากได้โทนสีที่ใกล้เคียงกัน ก็แนะนำเลยรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สวยดี แล้วก็ตัวเชือกเนี่ยก็เป็นเชือกกลมที่คิดว่ามีแซมวัสดุที่เป็น สาม เอ็ม ซะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายรูปเนี่ยออกมาเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นสะท้อนแสงแน่นอนเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนดูดีกว่า เห็นในรูปเนี่ยรู้สึกว่าไม่สวยเท่าของจริงนะ คือของจริงรู้สึกว่าคลาสสิกกว่าเยอะเลย นี่นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าตัวเชือกเนี่ยก็จะสะท้อนแสง แล้วก็แน่นอนว่าด้านหลังตรงนี้เนี่ยสะท้อนแสงแบบชัดๆอยู่แล้ว ราคาของรองเท้ารุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทที่เป็นราคาป้ายไทย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็วางขายวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ยังไงก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แอดหรือว่ามาซื้อที่หน้าร้านได้เลยเข้ามาไม่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ทั้งหมดวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงบ๊อบบี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ